คือเรื่องการถวายเงินให้กับพระนี้ ดั้งเดิมนี้ตอนที่พระเจ้าทรงประกาศพระศาสนาใหม่ๆท่านไม่ได้ท่านห้ามไม่ให้พระรับเงินรับทอง เพราะช่วงใหม่ๆนี้ผู้ที่มาบวชนี้ล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น ท่านไม่มีกิเลสท่านไม่มีความ ลำบากกับอะไรท่านสามารถอยู่ตามมีตามเกิดได้ แต่ต่อมามีผู้เลื่อมใสศรัทธามากขึ้นที่มาบวช แล้วก็มาจากฐานะที่ค่อนข้างจะสูง มาจากครอบครัวที่มีเงินทองมีฐานะเคยอยู่สุข อยู่สุขอยู่สบาย พอมาบวชแล้วต้องมาอยู่แบบขอทานนี้บางทีก็ มีปัญหาขาดสิ่งนั้นขาดสิ่งนี้ที่จำเป็นที่จะต้องมีแต่ไม่ได้จากการบิณฑบาต ก็เลยขออนุญาตพระพุทธเจ้าว่าขอให้ รับเงินบางส่วนเพื่อเอามาใช้ในเรื่องปัจจัยสี่อาจจะเป็นอาหารก็ดีอาจจะเป็นยาก็ดีเป็นต้น พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุโลมอนุญาตให้รับได้แต่ไม่ให้รับแล้วเก็บไว้กับตนเอง ไม่ให้เอาไปใช้เองให้เอาไว้ฝากไว้กับไวยาวัจกรคือผู้ดูแลรักษาเงิน ไม่ให้ถือว่าเงินนั้นเป็นของพระถือว่าเป็นของโยมฝากไว้ เผื่อเวลาจำเป็นต้องการอะไรก็ไปบอก คนที่เขาเก็บเงินไว้ว่าต้องการเอาเงินนี้ไปซื้อยาซื้ออาหารบางชนิดที่อาจจะจำเป็นต่อการดำรงชีพ อย่างนี้ก็เลยมีการอนุมีการผ่อนผันให้พระรับเงินได้แต่มีเงื่อนไข คือไม่ให้เก็บเอาไว้เองไม่ให้เอาไปใช้เอง เวลาจะใช้อะไรจะซื้ออะไรนี้ให้ลูกศิษย์ให้คนที่เขาเก็บเงินนี้ไปไปซื้อให้ แล้วก็ถ้าเกิดลูกศิษย์เบี้ยวบอกผมเอาเงินไปใช้หมดแล้วก็ไป ไปฟ้องร้องเอาคืนไม่ได้เพราะไม่ใช่เป็นเงินของพระเป็นเงินของญาติโยม ก็มีเพียงแต่บอกญาติโยมที่เอาเงินมาให้ว่า ลูกศิษย์คนนี้เขาเบี้ยวแล้วนะเงินที่โยมมาให้นี่เขาไปใช้หมดแล้วต่อไปอย่าไปฝากเขานะ เดี๋ยวจะหาคนอื่นที่ไว้ใจได้ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือที่มาที่ไปของการรับเงินรับทองกับการไม่รับเงินรับทองของพระ ในยุคแรกๆนี้ คนที่มาบวชเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนอยู่แบบยินดีตามมีตามเกิดได้ นอนกระดินกินกระทรายได้เป็นเป็นพระอริยบุคคล พวกนี้เขาเลยไม่มีความรู้สึกเดือดร้อนกับการขาดแคลนในบางสิ่งบางอย่าง เขาสามารถปรับตัวเขาให้อยู่กับสิ่งที่เขาขาดแคลนได้ไม่เดือดร้อน มีคำถามเข้ามาอย่าง
มีเจ้าค่ะ คำถามจากทาง เฟซบุ๊ก คุณทวินนี่ หากเรามีศีลแล้วกำลังฝึกสติสมาธิ แต่ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล ภพชาติจะสั้นลงไหมคะ หรือพอเกิดใหม่ก็ set zero จำนวนชาติเท่าเดิม
คือการมีศีลหรือไม่มันไม่ได้อยู่ที่การสมาทานศีล เราสมาทานได้มะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แล้วก็ว่าไปละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม อันนี้เป็นเพียงการตั้งเจตนาว่าเราจะรักษาศีล จะมีหรือไม่ก็ต่อเมื่อเวลาเกิดคนที่เข้ามา ทำอะไรให้เราโกรธนี่เราจะไปทำร้ายเขาหรือไม่ เห็นในสิ่งที่เราโลภแล้วอยากจะไปขโมยของของเขามาหรือไม่ อันนั้นต่างหากคือการมีศีล เรายังไม่รู้ ในขณะที่เราสมาทานศีลแต่ถ้าเรายังไม่เจอเหตุการณ์ที่มา มาล่อใจเราพูดง่ายๆเราก็ยังไม่รู้ว่าเรามีศีลหรือไม่ถ้าเราไปเจอเงินของคนอื่นเขาตกตกทิ้งไว้เราเก็บเอามาใช้เองหรือว่าจะเอาไปคืนเจ้าของอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปคืนเจ้าของก็แสดงว่าเรามีศีลเราไม่ต้องการเงินของคนอื่น เงินไม่ใช่ของเราเขาไม่ได้อนุญาตให้เรา เราก็เอาไปคืนเขาถ้าถ้าไม่รู้เจ้าของอยู่ที่ไหนก็วางเงินไว้ตรงนั้นน่ะไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เป็นต้นเนี่ยถึงจะรู้ว่าตนเองมีศีลหรือไม่คนเขาถามอะไรเราแล้วเราพูดโกหกหรือไม่อันนี้ก็จะรู้ว่ามีศีลหรือไม่มีศีล ไม่ได้อยู่ที่การสมาทาน แล้วจะถือว่ามีศีลเลยโดยอัตโนมัติการสมาทานนี้เป็นการแจ้งเจตนารมณ์ ความตั้งใจว่าจะรักษาศีลเท่านั้นเองแต่จะมีหรือไม่นี่อยู่ที่การรักษาเรารักษาศีลนี้ได้หรือเปล่า แล้วเขาถามว่าไงนะ
เขาถามว่าเขาภาวนาฝึกสมาธิแต่ยังไม่ได้ระดับพระอริยบุคคล ภพชาติจะสั้นลงไหมหรือพอเกิดใหม่ก็ต้อง set zero จำนวนชาติเท่าเดิม
ก็มันถ้ายังเป็นขั้นไม่เป็นขั้นพระอริยะนี่มันยังตัดไม่ขาด มันอาจจะสลบไปนับแปดเดี๋ยวพอมันมีแรงมันกลับขึ้นมาสู้ใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นพระอริยะมันตัดเป็น นับสิบไปเลย อย่างนั้นแน่นอนกว่าถ้าเป็นพระอริยะนี่เหลือเจ็ดชาติเลยขั้นแรกพระโสดาบันนี่จะกลับมาเกิดไม่เกินเจ็ดชาติเป็นอย่างมาก ถ้าขั้นที่สองก็กลับมาเกิดเพียงชาติเดียวการเป็นมนุษย์ ขั้นที่สามก็ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นพรหมโลก แล้วขั้นที่สี่ก็ไม่กลับมาเกิดทั้งหมดเลยไม่เกิดเป็นพรหมไม่เกิดเป็นเทวดาไม่เกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไป อยู่ในนิพพาน ต้องเป็นขั้นพระอริยบุคคล จึงถือว่าการตัดภพชาตินี้ตัดแบบเด็ดขาดตัดแบบไม่ฟื้น ถ้านักมวยก็นับสิบเลย ไม่นับแปด ถ้านับแปดนี่ก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้อยู่ สมาธินี่เหมือนกับทำให้คู่ต่อสู้เราล้มลงไปนับแปด แต่เดี๋ยวมันลุกขึ้นมาได้มันก็มาสามารถเอากิเลสมาสู้กับเราได้ มาอีกแล้วขาประจำ มาอยู่วัดหรืออยู่ที่ไหน
อยู่วัดค่ะ
อ่า
ถ้าอวิชชาดับ ตัวกองสังขารนะคะที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณนะคะจะดับไหมคะ
ไม่ดับสังขารอย่างที่เทศวันนี้ให้ฟังมันเป็นของไม่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าที่จะคิดตามอวิชชามันก็คิดตรงกันข้ามกับอวิชชา
อ๋อค่ะ
คิด อวิชชามันคิดว่าให้เราเห็นว่าสุขขังนิจจังสุขขังอัตตา พออวิชชาดับเราก็เปลี่ยนมองให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปคิดไปทางนั้นไปทางตรงกันข้ามกัน
เหรอคะ
เข้าใจไหมตอนนี้เราคิดเห็นนั่นก็สวยนี่ก็สวยอันนั้นก็น่ารักอันนี้ก็น่าดี อันนี้แสดงว่ายังเป็นอวิชชาอยู่ยังไม่เห็นทุกข์ ยังไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พอเรามีปัญญาปัญญาก็มาฆ่าอวิชชา ในปัญญาก็สอนใจให้มองว่าทุกอย่างเป็นทุกข์เพราะมันเป็นอนิจจังอนัตตาไม่เที่ยงไม่ใช่ของเรา สังขารมันเป็นเครื่องมือเข้าใจไหม
อ๋อค่ะ
สัญญาสังขารวิญญาณนี่มันเป็นเครื่องมือ แล้วแต่เราจะคิดไปในทางไหนคิดไปในทางที่ทำให้เราโง่ก็ได้คิดไปในทางที่ทำให้เราฉลาดก็ได้
ค่ะพอเข้าใจค่ะแต่ยังไม่ลึกซึ้งค่ะ
ไม่ลึกซึ้งอ่า
ใช่ค่ะมีอีกหนึ่งคำถามค่ะ
เอาเลยเชิญเลย
เอ่อทำไมในระดับพระอนาคามีค่ะ ท่านไปอยู่หมายถึงว่าถึงมีอะไรที่ทำให้ท่านไม่กลับมาเกิดได้อีกค่ะ
ถ้าเห็นอสุภะไงเห็นร่างกายของคนว่าไม่สวยไม่งามเห็นเป็นซากศพเห็นเป็นอาการสามสิบสองเห็นโครงกระดูก ก็เลยไม่มีความอยากจะได้เขามาเป็นแฟน คนที่ไม่อยากจะมีแฟนก็ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกนี้ ที่มาเกิดกันในโลกนี้เพราะอยากจะมีแฟนอย่างนั้นนะ
ค่ะ แล้วแล้วแล้ว ท่านอยู่ในที่สถานที่หนึ่งแล้ว ใช้ตัวนั้นตี
ถ้าอยู่ในสมาธิขั้นระดับสมาธิรูปฌานกับอรูปฌาน
ค่ะ
นั่นแหละคือพรหมโลกคือเป็นเป็นภพของผู้ที่ได้รูปฌานหรืออรูปฌาน ท่านก็จะอยู่ในในสมาธิไป
ค่ะแล้วแล้วแล้วถ้าถ้าท่านจะบรรลุอรหันต์ท่านจะต้องทำยังไงถึงจะบรรลุในนั้นได้คะ
ได้ อ๋อท่านต้องออกจากรูปฌานอรูปฌานไม่ไปติดในรูปฌานอรูปฌาน
ค่ะ
ท่านท่านยังหลงว่ารูปฌานนี้เป็นสุขอยู่แต่มันเป็นทุกข์เพราะว่ามันเป็นสุขชั่วคราวยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ ต่อไปท่านพิจารณาเห็นว่าอ๋อมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันเวลาไม่ได้เข้าฌานมันก็ทุกข์ ก็เลยไม่เอาดีกว่าไม่เอาฌานดีกว่า พอไม่เอาฌานไม่เอาอะไรใจก็เลยกลายเป็นนิพพานไป สงบไปสุขอิ่มไม่หิว ความอยากยังเป็นความหิวอยู่ พอตัดความอยากไปได้ความหิวหายไปความอิ่มก็เข้ามาแทนที่นั่นเอง
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไปถึงหรือยัง
ไม่ค่ะสงสัยเฉยๆค่ะ
ยังสงสัย ระวังนะคนเราบางทีคิดแล้วคิดว่าพอคิดเป็นนะคิดถูกแล้วคิดว่าตนเองบรรลุนะ
ไม่ค่ะไม่บรรลุเลยค่ะ
ความคิดยังไม่บรรลุนะ มันต้องเป็นจริงในใจของเรา
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนกันบางคนนั่งคิดโอ้ยเข้าใจแล้วโสดาบันไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายเราก็ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตาย แต่ยังไม่ไปเจอของจริงไม่รู้ เวลาเจอของจริงจะกลัวหรือไม่กลัว
กลัวตายอยู่ค่ะกลัวแก่ด้วย
ยังกลัว
<laughs> ยังแก่แล้วตอนนี้
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ สาธุ
คำถามจากทาง inbox ค่ะ ศีลข้อสี่เป็นข้อที่ทำได้ยากวิธีปฏิบัติที่ง่ายควรทำอย่างไรครับ
หุบปากซิ ง่ายจะตายไหม ถ้าไม่ถ้าพูดความจริงไม่ได้ก็อย่าไปพูดนั่นเอง อ่ามีเข้ามาอีก
มี
เชิญ
ค่ะคือหนู เคยภาวนาแล้วหนูตามพุทโธอะค่ะแล้วก็ดูลมหายใจอะค่ะแต่ว่าจิตก็เหมือนไม่ได้ที่จะนิ่งอะค่ะค่ะ เป็นสมาธิอะค่ะเคยพยายามหลายครั้งแล้วแต่มีประมาณสักสองครั้งที่ เหมือนหนูเห็นหลับตาแล้วเหมือนดูแสงมันเห็นเป็นแสงสีขาวอะค่ะ เอ่อ หนูจะรู้สึกว่ามันมันนั่งสมาธิได้นานมากแต่หนูไม่มั่นใจว่ามันเป็นมิจฉาสมาธิหรือเปล่าค่ะ
ไม่หรอกใช้แสงก็ได้ถ้าเราสามารถเพ่งอยู่ที่แสงนั้นแทนลมก็ได้
อ๋อได้ใช่ไหมคะ
ได้ แล้วแสงนั้นก็อาจจะทำให้เราสงบก็ได้จิตสงบได้
อ๋อค่ะพระอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ใช่ เป็นการเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งเป็นเหมือนเรียกเขาเรียกว่ากสิณ
อ๋อค่ะ
สีขาวสีเขียวสีแดงสีอะไรอย่างนี้เป็นต้นแสงก็เหมือนสีขาวอย่างนี้แล้วก็เพ่งอยู่กับสีให้มันมีสีขาวอยู่ในใจเราตลอดเวลาไม่ให้ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนดูลมหายใจ
อ๋อค่ะ
แทนที่จะใช้ลมก็ใช้แสง
ได้
ได้เหมือนกัน
ค่ะอ๋อ
นะมันดูซิว่ามันจะสงบไหม
สงบค่ะเคยเคยเข้าได้สองครั้งแต่
อ่า อ่า ดีอ่าก็ใช้อย่างนั้นไปก็ได้ จริตแต่แต่คนไม่เหมือนกันกรรมฐานนี่มีต้องสี่สิบชนิดด้วยกัน
ค่ะ อ๋อค่ะพระอาจารย์
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนอาหารกรรมฐานเหมือนอาหาร มีหลากหลายในร้านอาหารนี่เราสามารถเลือกได้เอาข้าวข้าวผัดเอาก๋วยเตี๋ยวหรือเอาอะไร แต่กินเข้าไปมันก็อิ่มเหมือนกัน กรรมฐานก็เหมือนกันใช้กรรมฐานไหนก็ได้ทำให้จิตสงบได้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าการที่หนูตามแสงเข้าไปมันจะไม่ได้เป็น
อย่าตามให้ดูเฉยๆให้ดูเฉยๆให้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 แสงปรากฏอยู่ถ้ามันหายไปก็เพ่งมันให้มันปรากฏขึ้นมาใหม่
มิจฉา อย่าตามใช่ไหม ให้ดู ค่ะ
คำถามจากคุณพิมรวิค่ะ นั่งสมาธิแล้วรู้สึกเหมือนเงียบไปแต่ไม่ได้หลับ เหมือนเป็นช่วงหนึ่งแล้วกลับมามีความคิดอีกที ถือว่าเป็นสมาธิไหมคะ ต้องทำอย่างไรต่อไปคะ
ก็ถ้าไม่คิดก็ถือว่าเป็นสมาธิแต่จะสมาธิลึกไม่ลึกก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งหรือนานไม่นาน สุขหรือไม่สุขถ้าสมาธิจริงมันจะรู้สึกเบามีความสุขมีความอิ่มใจพอใจสบายใจ
คำถามจากคุณรตนันท์ หากเราฝึกสติและสมาธิมาบ้างแล้ว โดยปัจจุบันเริ่มรู้ทันความคิด อารมณ์ และเราคิดไม่ดีเราก็รู้ แต่ยังไม่สามารถละความคิดไม่ดีได้ บางทีรู้สึกไม่ชอบความคิดตัวเอง แบบนี้ต้องฝึกสติต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ต้องฝึกจนกระทั่งจิตรวมจิตนิ่งได้ถ้าจิตนิ่งก็แสดงว่าเราหยุดความคิดได้ ต่อไปเวลาจิตคิดอะไรที่เราไม่อยากให้มันคิดแล้วก็สั่งให้มันหยุดได้ แต่ถ้ายังจิตไม่รวมจิตยังไม่นิ่งยังไม่เป็นสมาธิเต็มร้อยนี่มันก็ยังคิดได้อยู่
คำถามจากคุณธนพงศ์ค่ะ การภาวนาควรฝึกตามจริตเราหรือไม่ครับ
ก็จริตเรามันมีหลายอย่างไม่ใช่มีจริตเดียว เวลาเราโกรธนี่เราก็ต้องใช้เมตตา เวลาเรามีความสงสัย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ต้องใช้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจริญพุทธานุสติธรรมานุสติ สังฆานุสติ เวลาที่เราเกิดกามอารมณ์ขึ้นมาเราก็ต้องใช้อสุภะ ดูร่างกายว่าไม่สวยไม่งาม ดูอาการสามสิบสองบ้างดูซากศพบ้าง มันก็จะระงับ กามอารมณ์ได้ งั้นจริตของเรามีหลายด้วยกัน อยู่ที่ว่ามันจริตอันไหนมันโผล่ขึ้นมาเหมือนยาเหมือนโรคที่เราเป็นทางร่างกายเนี่ย เรามีหลายโรคเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดท้อง เดี๋ยวก็ปวดแขนปวดขา ยาที่เอามาใช้รักษามันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันจริตของของใจก็เหมือนกันเป็นเหมือนโรค เวลาโกรธก็ต้องใช้ยาชนิดหนึ่ง เวลาโลภอยากจะมีแฟนนี้ก็ต้องใช้ยาอีกชนิดหนึ่ง เวลาลังเลสงสัยก็ต้องใช้ธรรมะคำสอนมาแก้ลังเลสงสัย เวลาฟุ้งซ่านก็ให้ใช้พุทโธพุทโธใช้สติหยุดคิด เวลาง่วงนอนก็ต้องลดการการกินอาหารลงให้น้อยลงกินมื้อเดียวเป็นต้นอย่างนี้ นี่คือวิธีแก้ จริตต่างๆในตัวเราเรามีทั้งทั้งหมดนี่แหละแล้วแต่ว่ามันตัวไหนมันจะโผล่ขึ้นมาเราก็ต้องใช้ยาใช้กรรมฐานที่ถูกต้อง ถึงจะแก้มันได้
คำถามจากคุณกุลพัฒสอนค่ะ วันนี้ไปปล่อยเต่ามาค่ะ ซื้อมาหกตัว แต่พอปล่อยไปตายหนึ่งรอดห้า รู้สึกผิดไม่แน่ใจว่าน้องตายจากตลาด หรือเพราะตอนเราเอาขึ้นรถมาจะบาปไหมคะ
ถ้าเราไม่มีเจตนาไม่บาปหรอก เราก็ปลงอนิจจังไปแล้วกันว่าเป็นกรรมของสัตว์เนี่ย เรามีเจตนาที่จะช่วยเขาให้เขาอยู่อย่างมีอิสรภาพแต่ถือว่าบุญเขาหมดก็แล้วกันเขาเลยต้องตายไป ก็อาจจะดีถ้ามองในเชิงการเวียนว่ายตายเกิดก็อาจจะได้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์ต่อก็ได้
คำถามจากทาง YouTube คุณเจือไทยค่ะ เวลาที่ซื้อของทำบุญไม่ค่อยเสียดายเงิน และรู้สึกดีๆ แต่เวลาซื้อของสำหรับตนเองแล้วรู้สึกไม่อยากใช้เงิน ความรู้สึกแบบนี้เป็นกิเลสที่เบาบางหรือไม่ กราบขอบพระคุณครับ
ใช่เขาเรียกว่ามักน้อยสันโดษเนี่ย สำหรับตัวเองก็ใช้น้อยๆเท่าที่จำเป็นไม่ต้องหรูหราไม่ต้องสวยไม่ต้องงามเท่าไหร่ แต่สำหรับคนอื่นทำประโยชน์ให้คนอื่นนี้ทำให้เขาอย่างเต็มที่ อันนี้นิสัยของคนใจบุญจะเป็นอย่างนี้
คำถามจากคุณสมศักดิ์ค่ะ ปฏิบัติน้อยก็เห็นผลน้อย ถ้าปฏิบัติมากก็เห็นผลมากใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนรับประทานอาหารน่ะ รับประทานจานเดียวกับสองจานผลมันก็ต่างกัน
คำถามจากคุณสมศรีค่ะ ขณะนั่งสมาธิมีอาการหาว จาม หรือไอ ควรบังคับไม่ให้เกิดอาการหรือปล่อยไป
ก็ต้องใช้วิธีกินให้น้อยลง อาสาเหตุที่มันหาวเพราะมันกินมากเกินไป หรืออย่าไปนั่งตอนที่กินข้าวเสร็จใหม่ๆมันก็จะหาวได้ ถ้าอยากจะนั่งไม่ให้หาวก็นั่งตอนก่อนกินข้าวตอนตอนที่มันยังหิวอยู่ ตอนนั้นมันก็จะไม่หาวแต่มันจะฟุ้งซ่านมันจะคิดแต่เรื่องอาหารมันจะอาจจะไม่สามารถอยู่กับลมหรืออยู่กับพุทโธได้ แต่ก็ต้องพยายามเจริญสติช่วยเท่านั้นถึงจะทำได้
คำถามจากคุณอาทิตย์ค่ะ เมื่อนั่งจนจิตสงบเหลือแต่อุเบกขา แล้วถอยกลับมาพิจารณาไตรลักษณ์นามรูป เมื่อหมดกำลังก็กลับไปสู่ความสงบ กลับไปกลับมาแบบนี้ ปฏิบัติแบบนี้ถูกไหมครับ
ไม่ถูกหรอก ถ้าจิตสงบแล้วให้รักษาความสงบไปนานๆอย่าไปพิจารณา ให้มันสงบไปนานๆจนกว่ามันจะไม่สงบมันถอนออกมาเองแล้วเราค่อยพิจารณา
คำถามจากคุณรินบิวค่ะ พระโสดาบันเมื่อละจากโลกมนุษย์ไปแล้ว สามารถบรรลุธรรมขั้นที่สูงขึ้นไป อีกขั้นหนึ่งในภพสวรรค์ได้ไหมครับ
ได้ ถ้าเขามี มีปัญญาหรือว่ามีอะไรมากระตุ้นให้ปัญญาเขาเดิน แต่ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นให้ปัญญาเขาเดินเขาก็อาจจะต้องรอมาเป็นมนุษย์ก่อน แล้วมามีอะไรมากระตุ้นให้เขาต้องเดินปัญญาอีกทีนึง เพราะสวรรค์นี่บางทีมันไม่มีทุกข์มันมีแต่สุข มันก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องเจริญปัญญา แต่พอมาอยู่บนโลกนี้มันมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ พอเจอทุกข์เมื่อไหร่ปัญญาก็จะตามมาทันทีทุกข์บ่มีปัญญาบ่เกิด
คำถามจากทาง เฟซบุ๊ก คุณลูกตาลค่ะ ฉีดยาฆ่าแมลงในสวนนับเป็นบาปไหมคะ
ถ้าตั้งใจให้เขาตายก็บาปแล้ว แล้วถ้าเขาบาปถ้าเขาตายโดยที่ไม่ตั้งใจก็ไม่ควรจะทำ เพราะว่า มันถึงแม้จะไม่ได้ตั้งใจมันก็มันไม่บาปแต่มันก็เป็นทำเป็นการทำให้ผู้อื่นเขาเสียหายเดือดร้อนอยู่ดี
คำถามจากคุณรัตนาค่ะ คนที่บรรลุโสดาบันกลัวผีไหมเจ้าคะ
ต้องไปถามว่าดูเลย ถ้าไม่กลัวตายแล้วจะไปกลัวผีได้ไง ผีก็คือร่างกายเรานี่แหละพอเราต่อไปจะเป็นอะไรร่างกายของเราถ้าไม่กลายเป็นผี เนี่ยพอเราตายไปปั๊บไม่มีใครจะอยากจะอยู่ใกล้แล้วใช่ไหม
คำถามจากคุณทวินนี่ค่ะ ถ้าเราเห็นอารมณ์เช่นโกรธเศร้าเกิดขึ้นแล้วก็หายไป จึงเห็นว่าความคิดอารมณ์มันไม่เที่ยง ไม่มีอะไรอยู่ตลอด ถ้าเราเห็นเช่นนี้เรื่อยๆ แต่ยังในระดับความคิด ถือว่าทำให้กิเลสลดลงได้บ้างไหมคะ หรือจะตัดได้จริง ยังไงก็เกิดจากการมีสมาธิที่ดีก่อน ถึงจะลดกิเลสได้จริง
ก็อยู่ที่ว่าเราทุกข์กับมันหรือไม่ ถ้าเราทุกข์กับมันก็แสดงว่าเรายังมีกิเลสอยู่ ยังมีตัณหาความอยากอยู่ ถ้าเราไม่ทุกข์กับมัน ปล่อยให้มันเกิดปล่อยให้มันดับไป เราเฉยๆไป อันนี้ก็แสดงว่าเราไม่มีกิเลส
คำถามจากคุณธนพงศ์ค่ะ ถ้าเราโอนเงินฝากให้คนอื่นซื้อของใส่บาตร เราจะได้บุญไหมครับ แล้วคนซื้อใช้เงินเรา แต่เขาไม่ได้ใช้เงินตัวเอง เขาจะได้บุญร่วมกันกับเราไหมครับ
ถ้าเป็นเงินของเราบุญที่เกิดจากการใช้เงินนั้นเป็นของเราทั้งหมด คนที่เขาช่วยเราเขาได้อย่างอื่น เขาเขาได้บุญอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าบุญที่เกิดจากการรับใช้ผู้อื่น
คำถามจากคุณจิรวรรณค่ะ ขณะฝึกเดินจงกรมพยายามกำหนดยืนหนอก่อนเดิน เพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่าน จนบางครั้งเหนื่อยจนเหงื่อออก และระหว่างเดินก็ยังฟุ้งซ่านอยู่ ควรแก้ไขอย่างไรเจ้าคะ
ควรจะใช้พุทโธพุทโธไป เดินไปก็พุทโธพุทโธพุทโธไป ถ้าไม่มีพุทโธมันก็จะฟุ้งซ่าน แต่ถ้าอยู่กับพุทโธได้สักพักเดี๋ยวความฟุ้งซ่านก็จะหายไป
ถามหมดค่ะ
หมดแล้วนะ โอเค เวลาก็พอสมควร ก็ขอให้ท่านจงนำเอาสิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังไปพินิจพิจารณาไปปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ